สนุนพระพุทธเจ้า ในบรรดาเทวดาที่มีจำนวนมากในพุทธศาสนานั้น ในคัมภีร์พุทธศาสนาเชื่อว่าพระอินทร์เนี่ยเป็นเทวดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเทวดาทั้งหมดในพุทธศาสนา และพระอินทร์นั้นมีวิมานที่ประทับอยู่บนยอดไกรลาสซึ่งเป็นหนึ่งในห้ายอดของเขาพระสุเมรุแต่เป็นยอดที่อยู่ตรงกลาง นิสิตจะเห็นว่าฮินดูหรือพราหมณ์กับพุทธศาสนาเนี่ยมีความเชื่อร่วมเหมือนกันอยู่ประการหนึ่ง เชื่อว่าเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแกนโลกหรือแกนจักรวาลคือเขาพระสุเมรุ เพียงแต่ยอดที่สูงที่สุดนั้นในศาสนาฮินดูเชื่อว่าเป็นที่มีวิมานที่ประทับของพระศิวะ แต่ศาสนาพุทธเชื่อว่ายอดที่สูงที่สุดเป็นวิมานที่ประทับของพระอินทร์ที่เป็นเทวดาที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา นิสิตเคยได้ยินต้นปริชาติไหมในศาสนาพุทธเนี่ยเชื่อว่าถ้าคนตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์ไปถึงวิมานพระอินทร์ไปได้กลิ่นดอกปริชาติเมื่อกลับมาเกิดใหม่นิสิตจะระลึกชาติได้ นะ สระอโนดาเขาเชื่อว่าจักรวาลของเราเนี่ยมีสระน้ำหลายแห่ง แต่สระที่อยู่บนสวรรค์ใกล้กับวิมานพระอินทร์มากที่สุดเนี่ยคือสระอโนดา วันใดถ้าเกิดไฟบรรลัยไหม้โลกสระน้ำในจักรวาลทุกแห่งจะแห้งเหือดหมดสระอโนดาจะเป็นสระแห่งสุดท้ายที่ยังมีน้ำขังอยู่สระแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนเขาไกรลาสเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครเสียชีวิตไปไปถึงวิมานพระอินทร์เธอก็จะเห็นต้นปริชาติเห็นสระอโนดาต่างๆเหล่านี้ในจินตนาการตามความเชื่อนะเพราะเห็นว่าเทวาลัยแห่งแรกวัดแห่งแรกที่อยู่กลางแจ้งเนี่ย ก็คือถ้ำไกรลาสก็ยังแกะภูเขาทั้งลูกใช้เป็นเทวาลัยอยู่เพราะมนุษย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ภูเขาณวันนี้นิสิตเห็นว่าบ้านเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยที่มีรัฐโบราณมาก่อนมักจะมีภูเขาสำคัญในกลางเมืองอย่างเช่นที่นิสิตไปเที่ยวหลวงพระบางเนี่ยก็จะมีภูสีเป็นภูเขากลางเมืองคนพื้นเมืองก็เชื่อว่าที่ภูสีมีอำนาจเหนือธรรมชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั้นบ้านเมืองของเราเนี่ยหลายจังหวัดหลายตำบลหลายหมู่บ้านที่มีภูเขาก็เชื่อว่าเขานั้นมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นะในกัมพูชาในพม่าในจีนเนี่ยเชื่อเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมดนะ ในภายหลังต่อมา ในอารยธรรมอินเดียเนี่ยจึงเริ่มสร้างเทวาลัยหรือสร้างวัดให้ไปอยู่กลางแจ้งอย่างแท้จริงยกตัวอย่างเช่นเทวาลัยในศาสนาฮินดูชื่อมาวรีปุรัมสร้างให้เป็นอาคารทรงปราสาท เออนิสิตจะเคยได้ยินคำว่าปราสาทเนี่ยคุ้นๆอยู่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยหลายแห่งเช่นปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมรุ้งหรือเวลาเราดูข่าวพระราชสำนักเนี่ยพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพท้องสนามหลวงเนี่ย เดิมเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีพระที่นั่งทุกองค์ในพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพที่อยู่ที่ท้องสนามหลวงนั้นจะมีคำว่าปราสาทต่อท้ายพระที่นั่งทั้งหมดเช่นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพราะคำว่าปราสาทนั้นมาจากรากศัพท์ภาษาสันสกฤตในสังคมอินเดียโบราณ เพราะคำว่าปราสาทนั้นมาจากรากศัพท์ภาษาสันสกฤต มีความหมายถึงอาคารที่สร้างขึ้นให้มีหลังคาซ้อนชั้นเป็นหลังคาสูงนะบ้านเรือนของเราเนี่ยเราจะไม่สร้างบ้านของเราให้เป็นหลังคาทรงปราสาทนะหลังคาทรงปราสาทนั้นในอารยธรรมอินเดียโบราณเขาสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์สองประการเท่านั้น หนึ่งสร้างให้เป็นอาคารที่ประทับของพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยพระบรมมหาราชวัง เราได้รับอารยธรรมจากอินเดียจึงมีคำว่าปราสาทต่อท้ายนามพระที่นั่งทุกองค์ สองสร้างขึ้นให้เป็นวัดเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น วัดปราสาทหินที่อยู่ในอินเดียอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเช่นพิมายพนมรุ้งหรือปราสาทหินต่างๆตามบ้านเมืองต่างเนี่ยจึงใช้คำว่าปราสาททั้งหมดเนื่องจากอาคารเหล่านี้เขาสร้างขึ้นให้มีหลังคาซ้อนชั้นเป็นหลังคาสูงและปราสาทหินทั้งหมดที่พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและในประเทศกัมพูชาหรือเขมรโบราณทั้งหมดนั้นมันเป็นวัดในศาสนาทั้งหมดและส่วนใหญ่เป็นวัดประเภทเทวาลัยในศาสนาฮินดูมีบางแห่งเท่านั้นเป็นวัดในศาสนาพุทธนะปราสาทหินที่นิสิตเคยไปเที่ยวหรือเคยเห็นมาเนี่ยไม่ใช่ที่อยู่ของพระมหากษัตริย์และไม่ใช่บ้านเรือนราษฎร พระมหากษัตริย์ในรัฐโบราณเนี่ยก็ประทับในปราสาทที่สร้างด้วยไม้ก็จะมีหลังคาสูงเพียงแต่อาคารไม้เหล่านั้นปัจจุบันเป็นไงผุพังไปหมดแล้วเท่านั้นเองส่วนวัดเนี่ยที่เขาสร้างเป็นอาคารทรงปราสาทคือปราสาทหินต่างๆนั้นเขาใช้หินศิลาแลงหินทรายเป็นวัสดุที่คงทนถาวรก่อสร้างต้องการให้มีอายุอยู่ยืนยาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานปราสาทเหล่านี้จึงปรากฏในปัจจุบันเพราะฉะนั้นศิษย์ต้องเข้าใจว่าปราสาทเหล่านี้ไม่ใช่ที่ประทับของพระมหากษัตริย์และไม่ใช่บ้านเรือนราษฎรทุกแห่งเป็นวัดทั้งหมดนะ ทีนี้ทางด้านรูปเคารพจากคติความเชื่อทางศาสนาเมื่อศาสนาฮินดูบ้างศาสนาพุทธบ้างเกิดขึ้นทั้งพุทธและฮินดูนั้นเป็นศาสนาที่มีการประกอบพิธีกรรมเป็นศาสนาที่มีการสร้างรูปเคารพเป็นศาสนาที่มีคำสวดอ้อนวอนเป็นศาสนาที่มีศาสดา แล้วก็มีการจดบันทึก คำสอนต่างๆออกเป็นลายลักษณ์อักษรมีคัมภีร์ที่จะระบุลงไปเลยว่าเทพเจ้าองค์นี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรอย่างไรต่างๆเหล่านี้ตามจินตนาการ อย่างเช่นรูปพระยมเนี่ยนะโดยปกติแล้วพระยมเออคุณลืมบอกนะเทพเจ้าโดยเฉพาะในศาสนาฮินดูที่ว่ามีจำนวนเป็นหมื่นๆองค์เนี่ยทุกองค์จะมีสัตว์เป็นพาหนะบางครั้งเนี่ยเขาจะไปสร้างรูปเทพเจ้ามาเป็นรูปมนุษย์แต่ก็จะทำเป็นรูปสัตว์พาหนะเท่านั้นเมื่อเห็นรูปสัตว์พาหนะก็จะ บอกได้ว่า เทพองค์นี้คือเทพอะไรเขามักจะจินตนาการให้เห็นว่าบนหลังของสัตว์พาหนะเนี่ยเป็นทิพยรูปของเทพเจ้าแต่ละองค์นั่นเองแต่ในบางแห่งก็จะแกะสลักรูปเทพเจ้าเนี่ยเป็นรูปกึ่งคนหรือกึ่งเทพอยู่บนหลังสัตว์หรือ ประดิษฐานอยู่ตามที่ต่างๆให้เห็นได้โดยง่าย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตได้ว่าเทพองค์นี้คือใคร เพราะเทพเจ้าในศาสนาฮินดูเนี่ยหลายองค์มีแปดกรสิบกรสี่กรมีหน้าเดียวมีสี่หน้าก็จะซ้ำๆกันแต่สิ่งที่ไม่ค่อยจะซ้ำกันเลยก็สิ่งที่ถืออยู่ในพระหัตถ์นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจำสิ่งของที่อยู่ในพระหัตถ์กับสัตว์พาหนะได้ ผมก็จะบอกว่าองค์สำคัญก็พอจะบอกได้ว่าเทพเจ้าองค์นั้นเป็นใครๆบ้างนะ ลักษณะเด่นของพระยมปกติพระยมเนี่ยถ้าเห็นเต็มๆตัวพระองค์จะทรง กระบือกระบือคืออะไร ควายเป็นพาหนะแต่ควายของพระยมหรือกระบือพระยมไม่ใช่ควายไถนาบ้านเรานะควายนี้ชื่อว่าทุนพี ท่านิสิตไปตั้งชื่อลูกว่าทุนพีแสดงว่าลูกเธอเป็นควายพระยมนั่นนะนะเป็นพาหนะของพระยม ลักษณะเด่นของพระยมพระหัตถ์ข้างหนึ่งนั้นจะถือบ่วงบาศนะจะถือบ่วงบาศ ไว้คอยคล้องดวงวิญญาณทุกสรรพชีวิตของมนุษย์เมื่อตายแล้วต้องไปพบพระยมและพระยมเนี่ยเป็นเทพที่มีความยุติธรรมจะตัดสินความดีความชั่วและวันเราอยู่โลกมนุษย์ถ้าใครทำความดีมากพระยมจะส่งไปสวรรค์แต่ถ้าใครทำความชั่วพระยมก็จะบ่วงบาศคล้องวิญญาณและส่งไปนรกความที่พระองค์มีความยุติธรรมและไม่ติดสินบนใดๆเลยใครจะติดสินบนเราทำบาปมากขอไปสวรรค์พระยมก็จะไม่ยอมใช่ไหมพระองค์จึงได้รับชื่อว่าเป็นเทพแห่งความยุติธรรมพระองค์จึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ายมธรรม เพราะในคุณสมบัติประการหนึ่งในสังคมอินเดียโบราณที่ให้กำเนิดลัทธิพระมหากษัตริย์ขึ้นเนี่ยคนจะเป็นพระมหากษัตริย์ต้องมีคุณสมบัติความยุติธรรมดังเช่นพระยมเขาจะเขียนเอาไว้ในคุณสมบัติร้อยแปดประการของพระมหากษัตริย์นั้น เทพองค์ต่อมาที่มักปรากฏในศาสนาพราหมณ์และฮินดู บ้านเราก็ไม่ค่อยพบนะในอินเดียก็เคย บูชากันมาก่อนก็คือพระพรหมลักษณะเด่นของพระพรหมมักจะทำเป็นรูปผู้ชายสี่หน้าเพื่อจะสื่อความหมายว่าพระองค์ทำหน้าที่เมื่อสร้างทุกสิ่งในโลกและจักรวาลแล้วก็จะดูทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เจริญไปชั่วขณะหนึ่งในทั้งสี่ทิศนั่นเองนะ พระองค์เป็นเทพแห่งการสร้าง เออพระพรหมโดยปกติแล้วจะทรงหงส์เป็นพาหนะ รู้จักหงส์ไหมคล้ายๆเป็ดคล้ายๆห่านเป็นพาหนะ ความที่พระองค์ทรงหงส์เป็นพาหนะ หงส์ก็จะบินสูงพระองค์จึงได้รับการบูชาว่าเป็นเทพประจำทิศเบื้องบนได้อีกประการหนึ่งด้วย ทุกทิศทุกอะไรเนี่ยทั้งแปดทิศสิบทิศเนี่ยมีเทพเจ้าคุ้มครองทั้งหมดในศาสนาฮินดูและพุทธเขาเชื่ออย่างนั้น ส่วนพระวิษณุหรือพระนารายณ์ที่เป็นเทพแห่งการดูแลรักษานั้นจะทรงครุฑเป็นพาหนะพระองค์มีสี่กรเป็นสัญลักษณ์ ลักษณะเด่นพระนารายณ์ต้องมีสี่กร และทรงครุฑเป็นพาหนะ ระบบความเชื่อเรื่องเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ได้ถูกผนวกเข้ากับระบบความเชื่อในการเมืองการปกครองโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่นับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาฮินดู ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแม้แต่ราชวงศ์จักรีของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยที่สืบทอดเออมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย เราไม่ได้ถือศาสนาพุทธอย่างเดียวในราชสำนักเนี่ยก็มีเอาศาสนาฮินดูเนี่ยมาใช้ประกอบพิธีกรรม นิสิตสังเกตไหมเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ใดณวันนี้พระมหากษัตริย์ก็เสด็จโดยรถยนต์ใช่หรือเปล่า ที่รถยนต์ด้านหน้าเนี่ยจะมีธงปักเอาไว้ธงที่ปักด้านหน้ารถยนต์พระเจ้าอยู่หัวจะเป็นธงรูปอะไร เป็นธงรูปครุฑเพราะเขาพยายามจะสื่อว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นจุติหนึ่งเป็นอวตารหนึ่งในศาสนาฮินดูคือพระนารายณ์จุติลงเป็นส่วนหนึ่งของพระมหากษัตริย์ด้วย เพราะนั้นเมื่อเป็นจุติหนึ่งพระนารายณ์เมื่อเสด็จไปที่ใดจึงเสด็จโดยครุฑเขาจึงทำทรงธงรูปครุฑเอาไว้ เมื่อตอนพระเจ้าอยู่หัวครองราชย์ครบหกสิบปีเห็นไหมตอนเสด็จออกพระที่นั่งอัมพรแล้วก็มาโบกพระหัตถ์ให้กับราษฎรจำนวนมากเขาก็ทำธงรูปครุฑขนาดใหญ่ปูพื้นไว้ด้านหน้าเพื่อสื่อให้เห็นความหมายว่าพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยมีความเหนือธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของพระนารายณ์จุติลงมาเกิดด้วยนะเป็นเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รัฐโบราณ ทีนี้ในสี่กรของพระนารายณ์นั้นก็จะถือเทวูปโภคไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งจะถือหอยสัง เอาไว้ทำอะไร ข้างหนึ่งจะถือวงจักร ข้างบนมีจักรหอยสัง ส่วนอีกข้างหนึ่งถือกระบองที่เป็นอาวุธเมื่อตีสิ่งใดก็ตายอีกข้างหนึ่งถือก้อนดินหรือดอกบัวเนื่องจากพระนารายณ์นั้นเป็นเทพแห่งการดูแลรักษารูปดอกบัวหรือปัทมะนั้นเป็นสัญลักษณ์ของโลกหรือจักรวาลนะ หอยสังนี่ไม่ได้นั่งไม่ได้ไม่เป็นนั่งแกะหอยกินนะ เป็นอาวุธชนิดหนึ่งเรียกว่า สุทัศสังเมื่อพระนารายณ์ต้องการจะสังหารใครด้วยสังเมื่อขว้างสังไปในหอยสังก็จะมีปลายหอยเป็นเล็บแหลมๆใช่ไหมจะเจาะหัวใจศัตรูให้ตายทุกครั้งไป แต่ถ้าขว้างจากออกไป จากนั้นจะไปตัดสิ่งที่เป็นศัตรูข้างหน้าให้ออกเป็นสองท่อนเสมอนะเพราะทั้งหมดเป็นอาวุธนะยกเว้นปัทมะที่เป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลถ้าเชื่อในตามคัมภีร์ศาสนาฮินดูจักรวาลของเรานั้นจะเจริญไปได้หนึ่งวันของพระนารายณ์เท่านั้นเพราะทุกวันนี้ที่พระศิวะยังไม่ทำลายล้างโลกเพราะยังไม่ครบหนึ่งวันพระนารายณ์ รูปเคารพอีกรูปหนึ่งในศาสนาฮินดู ก็คือรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ นะก็คือรูปพระนารายณ์ที่นอนบนหลังพญานาคตามคติในวัฒนธรรมอินเดียเชื่อว่าเมื่อพระพรหมสร้างโลกหรือจักรวาลเสร็จแล้วพระนารายณ์ ก็จะลงไปนอนอยู่ใต้มหาสมุทรเพื่อจะดูแลรักษาโลกนั้นให้เจริญไปครบหนึ่งวันระหว่างรอครบหนึ่งวันพระองค์จะมีวิมานที่ประทับอยู่ส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรโดยนอนอยู่บนหลังพญานาคนาคนั้นชื่อว่าอนันตนาคราชนะ แล้วระหว่างนอนนั้น เมื่อครบหนึ่งวัน พระศิวะก็จะมาทำลายล้างโลกให้สิ้นสุดไป จากนั้นพระพรหมก็จะเริ่มสร้างโลกใหม่